สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ มีพระแบ่งปันเช่นเคยครับ EP นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ฮะ ฐานแซมบางขุนพรหมครับ FC นะครับผม นี่ฮะ เนื้อจัดนะครับ บางขุนพรหมก็จะแก่ปูนเนื้อละเอียดนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ ส่องให้ชมดีกว่านะครับ นี่ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ชมกันดีกว่า เนื้อสวยนะครับ FC พระสันนิษฐานว่าไม่ลงกรุหรือเปล่า หรือว่าอาจจะถูกลอกคราบกรุออกไปนะครับ นี่ครับ เป็นแค่การสันนิษฐานนะครับ FC นะครับ FC ต้องดูเอานะครับผม ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ใช่นะครับ ฐานแซมเขาว่าแซมเงินแซมทองนะครับ เซียนเขาพูดกันติดปากนะครับ ฐานแซม แซมเงินแซมทอง แซมยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับพวกลาภยศบรรดาศักดิ์นี่ต้องนิยมฐานแซมนะฮะ นี่ครับ เนื้อสวยอยู่นะครับ FC เนี่ยค่อยๆชมครับผม พยายามซูมให้ดู ชมด้านข้างครับผม นี่ นี่ครับ โอ้ เนื้อนี่เนาะ เนื้อจัดนะครับ FC เป็นผ้าสภาพใช้ฮะ โดนเหงื่อ โดนอะไรเนื้อจะจัดนะครับ นี่ครับ ชมกัน ชมไม่ชอบนะครับ ชมไม่ชอบ ดูให้ใช่นะครับ แล้วค่อยจัดไปนะครับ FC ด้านหลังครับ หลังโหดนะครับ นี่ มีร่องรอยการหดตัวของมวลสาร เห็นไหมครับ นี่ สวยนะ เนื้อสวยนะครับ FC นี่ครับ คัดมาให้แล้วนะครับ ไม่ผิดหวังครับ นี่ครับ จัดจ้านนะครับ เนื้อจัด นี่ครับ อ๋อ ฐานแซมบางขุนพรหมครับ FC องค์นี้เปิด 8,500 ครับ FC ซื้อได้เท่าไหร่ทักมาคุยนะครับ พระน่ารักดีไม่หักไม่ซ่อมนะครับ FC นะครับ กติกาคือแคปหน้าจอและทักมานะครับ บอก EP ด้วยจะดีมากๆนะครับ แคปหน้าจอและทักมา 8,500 ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ